ตอนนี้คดีเป็นไงบ้าง
ตอนนี้คดีก็คืบหน้านะคะ ล่าสุดเขาปิดเพจแล้วใช่ปะ
เป็นเพจแล้วอ่า
ใช่ใช่ใช่ทำการ confirm
confirm ว่า
ปิดเพจแล้ว
นี่ จัดการได้แล้ว
แต่ยังไลน์หาอยู่
จริงเหรอ
นางยังมีความพยายามเราอยู่นางนางอยู่ต่างประเทศนางไม่ได้อยู่ไทย
อ๋อ
มันเลยจัดการยากต้องใช้ต้องใช้เวลานิดนึง
สรุปว่าผู้ต้องหาเออ
แต่ว่าปิดเพจแล้วเรียบร้อย
แล้วยังยังหวั่นใจไหมว่าเออเดี๋ยวมันจะเปิดมาใหม่หรือยังไง เพราะมันเขายังเขายังสามารถสื่อสารกับคนที่แบบ add ไลน์ไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังมีความกลัวอยู่นะ เอาจริง ๆ แล้ว แต่ก็ไม่ไม่คิดว่าพอปิดเพจแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็พอมันเป็นข่าวขึ้นมาแล้วก็เลยคิดว่าทุกคนน่าจะมีวิจารณญาณได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยว่าเออแบบเออมันอย่างคือปลอมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกครั้งของการจ่ายเงินหรือทำธุรการทางการเงินอะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
ไม่อยากให้แบบว่าเขาเรียกอะไรไม่อยากให้
ใจร้อนหรืออะไรเนาะเช็คก่อน
ใจร้อนหรือวู่วามเช็คดีๆเลยจริง
อืม เพราะตามจับยาก
ตามจับยากเพราะมันไม่ได้อยู่ในพื้นที่แบบของไทยเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ก็สบายใจเปราะหนึ่งว่าเออมันสามารถปิดเพจได้แล้ว
โอเคมันปิดเพจได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออเพราะฉะนั้นก็ ถือว่าคู่กรณีไอ้คนที่แบบผู้เสียหายทำไงคะ
ผู้เสียหายก็แจ้งความไปแล้ว
ก็มาแจ้งความ
ตอนนี้ทุกคนก็ทยอยแจ้งความกันหมดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็รออยู่ว่าทางทางคุณตำรวจจะสามารถทำอะไรยังไงได้บ้างเนี่ย
เออ
ก็เอาใจช่วยทุกคนมาก
อ่า เออ มีอะไรก็ขอข้อมูลข้อมูลได้เกรซพร้อมให้ข้อมูล
ๆ ได้ อยู่แล้ว
เออ
เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนนะคะ ที่แบบว่า โดนหลอกอยู่ตอนนี้มันหลากหลายช่องทางมากไม่ใช่แค่เรื่องของเกรซคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยสำหรับทุกๆคนที่โดนหลอกในเรื่องของการแบบ
อืม เออ
โดนหลอกธุรกรรมการเงินทางออนไลน์ต้องมีสตินะคะ
เออ
แล้วก็กลั่นกรองดีๆ
อืม
อย่าแบบจ่ายเงินให้ใครง่ายๆ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ